Feel again. We're bringing this back to life.
เอาเลยครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะอยู่ผมปอนวลอดและเช่นเคยนะครับผมอยู่เกมและเช่นเคยแล้วตัวละครของ Paine ในตำแหน่ง jungle นั่นเองนะครับผมก็ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาโชว์ comp ที่ ผมและเพื่อนๆของผมในตี้เนี่ยค่อนข้างการันตีได้เลยว่า มีอัตราชนะที่โคตรจะสูงเลยครับนอนๆก็คือแบบ อัตราชนะตั้ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ใคร อยากรู้ว่าเป็น comp แบบไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมโอเคนะสำหรับ comp นี้เนี่ย เอ่อ จะเอา mage มาป่านั่นเองก็เป็นพลังเวท ตัวเดียวในทีมนะครับผมส่วนเลนกลางเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น fighter มายืนแทนเนาะโอ้โห ก็บอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ first blood นะครับนอนๆ อืมโหดเกินนะ จริงๆนะครับผม ก็ ตอนนี้ผมก็เลยหยิบมาเป็นตัวของ Paine นะครับผมเพราะว่า ผมคิดว่า comp เนี่ย Paine เหมาะที่สุดแล้วสำหรับ การนำมาป่านั่นเองก็จะมีอีกสองตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะเหมือนกันก็คือตัวคีร่าแล้วก็ เดอะแฟตไม่ก็ทูเลนนะ อย่างนี้ก็เหมาะเหมาะดิเหมาะดิบอกเลยว่าเหมาะนะเกี่ยวโดนแบบนี้โอ้โห บอกเลยว่าหนึ่งคิวล่อมล่อม มังกรเล็กเพื่อนมังกรเล็กเลย บอกเลยว่าอย่างนี้ก็ชิลสิครับ อืมเอาปะล่ะเอาต่อปะล่ะต่อไหมล่ะเฮ้ย บอกเลยว่าอย่าให้พี่ซื้อของขึ้นของขึ้นนะของขึ้นนะครับของขึ้นนะ แดนหนีละไปละบ๊ายบาย มันไหลแล้ว มันไหลแล้วทำอะไรไม่ได้ มันไหลแล้วมันไหลแล้วเครอดอยู่โอ้โหเดินทางสายตรงแบบนี้ ก็ปิวสิครับ ดับเลยจังหวะนี้ นะ โอเค ผมบอกข้อดีของ comp นี้เลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราสมมุติว่าเราเอา mage มายืนกลางอีกตัวเนี่ยมันจะทำให้ พลังเวทเราเยอะแล้วก็จะทำให้ ฝั่งตรงข้ามจำเป็นต้องออกการเวทนั่นเองส่วนถ้าเราเลือกที่จะเอา mage มาป่าเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะไม่ค่อยออกกันเวทนะครับผมเพราะว่า เนื่องด้วยที่ว่า พลังเวท ในทีมเราเนี่ยมันน้อยเลยเลือกที่จะไปออกของกันกายภาพมากกว่าที่จะการ ออกกันเวทอะไรประมาณนี้นะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ออกกันเวทเยอะ ซึ่งตัวป่าที่เป็น mage เนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ เยอะ เชี่ยๆเลย <laughs> บอกเลยว่าเยอะเหี้ยๆเลยนะครับผมขอคำหยาบเลยเหอะจริงๆคือแบบ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงละ ก็คือแบบทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับผม โอเค นะข้อดีของ comp นี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม โอเค เราจะมีตัวเข้าสุดถึงสองตัวนะแผงหลังอีกหนึ่งแล้วก็ตัวล้วงอีกหนึ่งนะครับผม comp เราก็จะประมาณนี้เกี่ยวด้วยป้าบหนึ่งทีโอ้โห บอกเลยว่าหล่อมหล่อมมาครับมาล้าโดยชิวๆ โอเค ไปครับผมเดินเกมต่อครับ ไป กลางหน่อยนะเพื่อนโอเค อืม ดักไหม ว่าดักน่าจะดีนะ เอ่อเพื่อนจะเอามังกรเล็กว่ะ เราก็ต้องไปนะ ไปอย่างเร็วเลยครับผมไป ให้ไวให้ไว เอาให้ไวเอ้ยโดนโดดโดนโดดสอง โดดสองแบบนี้ยังไงวะยังไงวะครับเฮ้ยโดนยก อุ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะโอ้ ผมเล่นได้อยู่เพื่อนผมเล่นได้อยู่เพื่อนผมเล่นได้อยู่รออยู่ แต่ไม่น่าได้หรอเอาเลือดก่อนละกัน ปาล์มเอาเลือดก่อนละกัน ไม่ไหวไม่ไหว จริงนะ ผมว่าจริงๆไม่ไหว คือ โดนเยอะเกินนะ Paine เป็นตัวที่แบบ late game คือ god นะแต่ว่าต้นเกมก็ ไม่ได้แรงจนน่าเหลือเชื่ออะไรขนาดนั้นก็ต้องให้เพื่อนเล่นให้ประมาณนั้นนะครับผมถึงจะแบบ ถึงจะได้โชว์ประสิทธิภาพที่แท้จริงของตัวมันเองนะแต่ว่าแบบตอนนี้ก็ต้องค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะครับผม ก็ประมาณนั้นเองนะเราจะมีตัว late ตัวเดียวนะสำหรับ comp นี้ก็คือแบบ บอกเลยว่า ถ้าเอ้ยตัว late สองตัวดิจะเป็นสลิมกับ เอ่อ Paine ที่ตัวผมเล่นนะครับผม บอกเลยว่า comp นี้เนี่ย carry เป็นตัวอะไรก็ได้นะแต่ขอให้แบบ ให้แบบไป carry อ่ะเออตัวอะไรก็ได้อ่ะขอให้แบบไป carry ส่วนแท้งเนี่ย แท้งก็แล้วแต่จะเลือกเลยครับผม แต่ตัวยืนกลางเนี่ยผมแนะนำให้เป็นเวเรสกับมาลอดนะส่วน offlane ก็เอาเป็นตัวที่สามารถกดฝั่งตรงข้ามได้แบบชัวร์ๆนะครับผมผมแนะนำอย่างนี้เลยนะ เพราะว่า comp เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ ตัวสำคัญสำคัญเนี่ยก็ต้องการของเช่นเดียวกันถึงจะแบบถึงจะโกงนะโอ้โหแต่เพื่อนไปแล้วว่ะ เพื่อนไปแล้วว่ะอยากจะเข้านะแต่ว่าแบบ มันเยอะเกินว่ะ มันเยอะเกินว่ะ ไม่เป็นไร งั้นเราแท็กล่างไปเลยละกัน แท็กล่างไปเลยนะ ขอบคุณครับ สำหรับเงินก้อนนี้ รวย น่าจะได้ป้อมนะเนี่ย บอกเลยว่าพี่ได้สุด พี่ใส่สุดครับ พี่ใส่สุดโอเคเพื่อนโซนให้ จัดว่าเจียมแมวเจียวเรือนั่นเอง ไปครับผมฟาร์มต่อครับ ค่อยๆฟาร์มนะเกมเราค่อนข้างที่จะนำฝั่งตรงข้ามเลยนะ เพราะว่าเรื่องของป้อมเรายังไม่แตกเลยนะครับผมบอกเลยว่า comp นี้เนี่ย สุดจริงนะ คือถ้าเราหยิบเวเลสหรือมาหลอดมาเนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเล่นต้นเกมแน่นอนผม พูดได้เต็มปากเลยถ้าแบบฝั่งตรงข้ามไม่ใช่แบบ อ้อยหรือแบบ ตัวที่เอาไว้เล่นต้นเกมจริงๆอ่ะไม่สามารถแบบเล่นต้นเกมได้เลยโอ้โหแต่เพื่อนผมไปแล้วว่ะ โดนโดนเล่นบนแบบเยอะจัด อะไรกันครับเนี่ย งั้นเราก็ต้องเล่นกลางนะ แต่ว่าไม่ได้ว่ะ เราลงไปเอามังกรเล็ก ไป บอกเลยว่าอิ่มอิ่ม อิ่มกับมังกรเล็ก ไป โอเค ไปครับผมฟาร์มต่อครับ loop มีแค่นี้เลยครับก็ ถ้าไม่เกิด fight ก็แค่ฟาร์มครับผมจริงๆเรื่อยๆเลยคือยิ่งมีเงินเรายิ่งเก่งนะ โอเคเราได้มงกุฎนี่ถือว่าแบบ เรา แรงแล้วนะ ผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็แรงแล้ว นะครับผมนับภาษาอะไรกับที่ว่าแบบ โดนเบิร์ดหนึ่งทีนี่ไงเบิร์ดเชอรี่เบิร์ดเบิร์ดโชมาดิ มาดิโอ้สวยจัด เอาปะล่ะพวกมึงเอาปะล่ะอืม เฮ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะโดดไปแล้วจ้าพี่ไม่อยู่แล้วจ้า โอ้ เป็นคอมที่โหดมากอืมฟอเรนฟอเรนยังไง ฟอเรนยังไง อยากจะเข้าอยู่นะแต่ว่าไม่มี ulti อะ เราก็เลย ฉันจะกังวล อันนี้ยังไงอันนี้อย่างไร อันนี้เอาอย่างไรดีปับปับตายได้ป้อมด้วยครับผม เห็นไหมคือแบบป้อมเราไม่แตกเลยนะครับผมเขาไม่กล้าเล่นกับเราเลยนะ จริงๆเอ้ยบัตสองสาม stack มาดิมาดิสาม stack ก็สาม stack อ่ะเออมาดิ แล้วก็แบบบอลดุมโหดมากเลยนะ ผมบอกเลยว่าสำหรับ patch นี้เนี่ย แนะนำเลยว่าบอลดัมโหดจัดๆ ไม่ว่าจะเจอ mage ป่าหรือ ตัวอะไรป่าก็ช่าง หรือว่าแบบเป็นไฟตรง fighter roam อะไรงี้ บอลดัมคือเก็บหมดครับจริงๆ โอ้โหแบบบอกเลยว่าแบบ บอลดัมตัวนี้ patch ใหม่โหดมากๆนะครับผม ก็ลองไปเล่นกันได้นะ บอกเลยว่าแบบ เป็น sup ที่โหด มากๆ ตัวหนึ่งเลยนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นแท้งดิ เออ มันอยู่ในตำแหน่งแท้งไม่ไม่ได้อยู่ support นะครับผม ก็แนะนำนะ โอเคไปฟาร์มต่อครับ เพื่อนเอา มังกรเราก็โดดเข้าไปเลย บอกเลยว่าอิ่มจัดๆโอ้โห ยกสูง เอ๊เก็บหมดครับผม นี่นะครับผมพอเข้าช่วง late game เนี่ย เราจะค่อนข้างที่จะ god เลยทีเดียว คือแบบ เขาเห็นหน้าเราแล้วเขาไม่กล้าเข้าอ่ะ พูดพูดงี้เลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โหนึกว่าฝั่งสวย เอาเอลสูก่อนละกันยังไงวะ อืมสกิดก็พอ เอาตัวหลังดิ ตัวหลุดดิ ตัวหลุดไหมล่ะ หลุดไหมล่ะฮะ เอลสูซูมแบบนี้กระโดดใส่สิครับ อือหือบอกเลยว่าหล่อมหลอม โอ้ บอกเลยว่าไฟนี้สวยจัดจัดไฟนี้สวยจัดจัด โอ้ คือเท่อะเฮ้ยเดี๋ยวเขาปลอมเฉย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า จะเล่นกับเพื่อนผมกันหรือ บอกเลยว่า ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกเพื่อนผม เอายังไงอะเล่นกับเพื่อนผมไหมล่ะ เล่นกับเพื่อนผมไหมล่ะไปเลยจ้าอยู่ไม่ไล่ บอกเลยว่า คอมโบ paine เนี่ยผมชอบมาก บอกเลยเต็มปากเลยว่าชอบสุดๆนะ ก็คือแบบ หนึ่งหนึ่งตีสองตีแล้วก็ ulti ออกนะ คือแบบ โห คือเป็นอะไรที่ฟินอ่ะ คือเขาฆ่าเราไม่ได้อ่ะ เออ นอกจากเราจะโดน stun นะ ตอนที่กำลังจะพุ่งอะ เออ แค่นั้นคือเราแห้งแน่นอน <laughs> หรือไม่ก็ออก Arctic Oak มากันก็ได้นะครับผม ตัวของ แข็งนั่นเองนะ ออกมากันได้ ผมคิดว่าอาจจะช่วยให้ทุกท่านรอดได้นะครับผม นะ เฮ้ย โอ้ เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันเห็นด้วยเหรอ มันมีวอร์ดเหรอ หรือว่ามันซูม มันซูมเฉยๆวะ ไม่เข้าใจวะ แต่ไม่เป็นไร นะ เขายังไม่กล้าเล่นกับผมเลยนะบัสอะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เล่นปะล่ะ เล่นปะล่ะ โดดออกแล้ว มีเพื่อนมาช่วยอะ โดดออกแล้ว แค่นี้ก็โดดออกแล้ว นี่ขนาดแบะแบบทุย เอ่อ บัสออกถึกนะ ถ้าไม่ออกถึกเนี่ย ก็แบบ ตายนะ คอมโบเดียวตายเลย จริงๆ โอเค ตอนนี้คือเราคุมโซนหมดแล้วนะครับผม ก็ จังหวะนี้ก็เก็บ object นะครับผมเพื่อที่จะขึ้นบ้านนั่นเองนะ เรื่อยๆครับผม คือผมการันตีได้ว่า late game เนี่ย ถ้าเราไม่เล่นพลาดเลยแม้แต่ ช็อตเดียวเนี่ยคือเราชนะแน่นอนนะครับผม บอกเลยนะ ถ้าเราไม่เล่นพลาดนะ ย้ำว่าถ้าไม่เล่นพลาดนั่นเองนะ ผมบอกเลยว่า god จะจัดสำหรับ comp นี้นะ โอเค ยังไงวะ ยังไงวะ เรารอช็อตเพื่อนสวยๆนะ แล้วเราจะเข้าไปเลย นะครับผม เราต้องรอนะ ก่อน อืม โอ้โห เดี๋ยวยังโดนยกอีก โอเค เขาไม่กล้ามาหรอกครับ จริงๆ ถึงเขาจะรู้ก็ตาม แต่เขาไม่กล้ามาแน่นอน เพราะเราแบบ god แล้วอ่ะคือเรา late game จะจัดเลย บอกเลยว่า โหดแล้วอะครับ นอนๆ ดิสก็ไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่สำหรับ comp นี้ ให้ภาพมันอธิบายนะ โอเคครับผม เฮ้ย เคลียร์บน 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 โอเค สีเลส โอเค ไป เฮ้ย โอ้โห แม่งดักกู โอ้โห กูตายก็ได้เฮีย โอ้โห แม่งดักแบบ ดักได้ลูก ลูก ลูกอันนั้นมากเลย โอเค จังหวะแล้วกัน โอเค โอ้ จังหวะขึ้นบ้าน ขอสักตัวได้ไหม สักตัวก่อนจบอะไรเงี้ย ไอ้เพื่อนเล่นแล้ว ป้าบป้าบโอเค สวยจัดจัด ออกมาก่อน ออกมาก่อน ตีหนึ่งที โอ้โห บอกเลยว่าหล่อมหล่อมมาจบง่ายๆเลยครับ นอนๆ จบง่ายเกินว่ะ โอ้โห บอกเลยว่า comp นี้ผมแนะนำแบบ สำหรับซีซั่นนี้นะ บอกเลยว่าแนะนำเลยครับผมก็ โอเค ห้าสิบสองดาวครับผม โอเคนะ ได้เหรียญเงิน ไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับผม ก็สัปดาห์นี้คิวไปแปด ตายหนึ่ง assist ห้านะครับผม นะ ไอเทมประมาณนี้เลย ส่วน damage ที่ทำได้ก็ ยี่สิบจุดเก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม
Working you in overtime.